Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for our second fight tonight. Thailand taking on Cambodia. Ladies and gentlemen, introducing first your Cambodian warrior, twenty years of age and representing Chok Di Gym. Let's hear it for Puan Prai.
Ladies and gentlemen, introducing a Cambodian warrior fighting out of the blue corner, twenty years of age, running at Top D Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Poon Pride. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Chaiyaphum province, seventeen years of age, running at โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา School. Ladies and gentlemen, let's hear it for แมนยู หนุ่มป้อมคอแคร์
ขอเสียงหน่อยสิพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, your young Thai warrior representing Chaiyaphum Province, Thailand. Let's hear it for Manu Nupam Kar.
เดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการกันดีกว่าท่านผู้ชมครับเปิดหัวคู่แรกมานั้นก็สนุกและเร้าใจครับ แต่ว่าความมันความสนุกยังคงมีให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกเพียบโดยในคู่ที่สองของรายการพิกัดน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัมครับ เพื่อนไพลครับนักชกจากกัมพูชาครับ วันนี้จะเจอกับแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์ สำหรับนักชกในมุมน้ำเงินครับเพื่อนไพลครับ นักชกจากกัมพูชาในวัยยี่สิบปี สามฟอร์มหลังนั้นชนะสองแพ้เพียงหนึ่งเท่านั้นครับ จากโชคดียิมครับ ที่จังหวัดเพชรบุรี ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์ครับ หรือว่าแมนยูโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาครับนายทศพลกลมเกลี้ยงครับ จากอำเภอเนินสง่าครับจังหวัดชัยภูมิในวัยสิบเจ็ดปี สูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับ สามฟอร์มหลังที่ฝากเอาไว้ครับชนะสองแพ้หนึ่งเช่นกันครับจากโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาครับ ซึ่งปัจจุบันก็เรียนหนังสือครับ อยู่ที่โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาเลยครับ โดยมีใจเพชรสอศรีสมพงศ์ครับเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน แล้วก็มีคุณป้อมครับหนุ่มป้อมคาแคร์ครับหรือว่าคุณสุขสันต์กลมเกลี้ยงครับ เป็นผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรแล้วครับสำหรับทางด้านแมนยู โดยฝากผลงานเอาไว้ล่าสุดนั้นเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่ผ่านมาแต่ว่ามุมน้ำเงินเนี่ยกำลังสดกำลังห้าวได้ที่ครับพี่น้อยครับ
ครับผม นี่ครับกำลังคึกสุดขีดว่ากันอย่างนั้นครับ เพื่อนไพรครับแหม่ สายหัวแล้วเดินหน้าเข้าไปหาเลยครับเนี่ยครับโยกเข้าไป
นี่ครับพยายามจะกระแทกซ้ายครับ จิ้มขวาก่อนเลยครับเพื่อนไพล มาอยู่ฟันด้วยศอกขวา นะครับพยายามจะคืนด้วยกำปั้นครับลูกหนักลูกแรงอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพื่อนไพลนะครับ
แต่ลูกเหนียวลูกหนักลูกยืนมวยความนิ่งอยู่ที่แมนยูครับเอาละครับวัดกันไปเลยครับเพื่อนไพรต้องการวัดระยะครับ
เตะขวาเข้ามาครับเตะใส่เตะยัดไปเลยครับ เอาละครับกำปั้นแรกเข้ามาของทางด้านเพื่อนไพล
วันนี้นี่มาคึกเหลือเกินครับเพื่อนไพร เดินโยกหน้าใส่ศีรษะเข้าไปเลยครับนี่ครับโยกมาวางแข้งยังไม่ครับเอาสิครับโดนเลยครับแบบนี้พอหลวมปั๊บนี่แมนยูขึ้นมาทันที
เอาดึงแล้วคืนครับ แม่จังหวะของทางด้านแมนยูแล้วจับในตีด้วยซ้าย ล็อกแล้วหาจังหวะแม่ยังไม่ทันครับ
เพื่อนไทยเดินต่อครับยกกาดสูงสูงครับเดินเข้าไปหาโลนตัวเข้ามาครับมีล่างสลับบน
เอาละครับเตะด้วยขวาโอ้โหแต่นี่ครับเพื่อนไทยล้วงลำตัวฟันด้วยศอกขวาอีกที แมนยูเด้งคืนเลยครับ เอาละครับ แม่ต้องบอกว่าเจอการเปิดเกมบุกหนักๆจากนักชกจากกัมพูชาแบบนี้เนี่ยไม่ดีเลยครับ
แมนยูต้องเข้าเรียกว่าเข้าจังหวะให้ได้ครับเอาแล้วครับเพื่อนไทยมาแล้วครับล้วงมามีล่างมีบนครับแมนยูใจเย็นไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องหาจังหวะโต้บ้างครับ
อู้ทั้งเร็วและแรงครับสำหรับทางด้านเพื่อนไพร เช็คบินคู่ต่อสู้ในช่วงต้นเกมมาบ่อยแล้วนะครับ แมนยูก็ประมาทไม่ได้ครับกระแทกซ้ายเข้ามาทิ้งด้วยขวา ทิ้งเข้ามาอีกทีครับ ตัดสินใจสวนเลยครับทางด้านแมนยู
นี่ครับหนีไม่ออกก็ต้องสวนครับวัดกันไปเลยใครแม่นกว่ากัน เพื่อนไทยล้วงลำตัวอีกครั้งครับ
นะครับนี่ครับแมนยูก็กล้าได้กล้าเสียดึงแล้วคืน จังหวะนี้หลุดครับเพื่อนไพร แมนยูเนี่ยจากเด็กอ้วนครับพี่น้อยครับใช้มวยไทยครับฝึกจนผอมครับ
นี่ครับมวย
แล้วก็ยึดมาเป็นอาชีพส่งตัวเองส่งตัวเองเรียนหนังสือเลยครับพี่น้อยครับ
เรียกว่ามวยไทยให้อะไรหลายๆอย่างครับคุณจริงครับ นอกจากอาชีพแล้วยังมีผลในเรื่องอื่นมากมายครับ
ในเรื่องสุขภาพด้วยครับ เอาครับเล่นงานฐานล่างแล้วทิ้งด้วยขวาแมนยูจับจังหวะนานครับเสียบด้วยซ้าย ตั้งไว้ยัดขวาอีกที เอาละครับกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับแยกออกมา
ลงทุนเดินต่อครับเพื่อนไพร อ่าแล้วครับกรรมการใจดีเบรกเกมครับเตือนทางด้านแมนยูครับ
เตือนเลยครับ โดนเตือนแล้วครับหลังจากไปตั้งรับเยอะครับ <laughs> พอโดนเตือนก็ต้องเดินครับ
ได้จังหวะลุกมาว่าเหมือนกันกับแมนยูไล่แขนมาแล้วเด้งขวา
ครับกดเอาไว้ครับเพื่อนไพล ยังเข้าทำลำบากครับแมนยู หมดยกแรกครับพักกันแป๊บเดียวครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่สองของรายการครับพิกัดน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัม นอกเหนือจากมีความมันมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามแล้วยังมีความน่ารักสดใสครับของน้องๆแม็กซ์ลิงเกิลแบบนี้เลยครับมาแจกให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน นี่คือคู่ที่สองของรายการครับเพื่อนไพลจากกัมพูชาครับ ในมุมน้ำเงินจากโชคดียิมครับกับแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์ โอ้เป็นแมนเป็นทางด้านเจ้าเพื่อนไพลเลยครับเปิดเกมบุกหนักก่อนเลยครับ ต้องบอกว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจะเดินทุบจะเดินตีท้าตีท้าต่อยครับ
เอาละครับยกนี้ยังเป็นเพื่อนไพรเดินเข้ามาต่อนี่ครับล้วงมาเป็นชุดครับหมัดของเพื่อนไพรครับผิดบ้างถึงมาออกไปก่อนครับ
นี่แหละครับแมนยูก็กล้าอยู่แล้วครับ โอ้โหประเภทชื่นชอบแล้วก็นักเป็นนักลงทุนครับ
นี่นะครับ วัดกันไปเลยครับใครแม่นกว่าคนนั้นเอาชัยชนะกลับบ้านไปจับนายมาเสียบซ้ายคืนครับแมนยู
อ่าครับตั้งไว้ตีด้วยซ้ายเติมเข้ามาอีกครั้งครับทางด้านแมนยู แยกออกมาเดินหน้าครับเพื่อนไพคำว่าถอยหลังเนี่ยสะกดยังไงไม่รู้ครับเพราะว่าภาษากัมพูชาใช้คนละคำครับ
ครับตั้ง แกยังไม่ได้เรียนมาครับคำว่าถอยนี่ เดินทำไม่เป็นครับเดินอย่างเดียวครับเพื่อนไพร
เอาละครับ ขยับเข้ามา จับตีก่อนครับแมนยูพยายามมาใช้วงในครับ เอาละครับแม่ตีได้แบบถูถูไถไถสะสมไปก่อนหยอดกระปุกครับ
เพื่อนไพรเดินต่อครับแมนยูสาดด้วยแข้งขวาอ้าวเสียบขวามาเริ่มจับจังหวะได้ครับหาความลงตัวจนเจอโอ้ลูกนี้หักคอมาเสียบครับเพื่อน แมนยูก็เอาแล้วครับเพื่อนไพรเริ่มมีหลงเหมือนกันครับ
โอ้แกแบบไม่มีผ่อนเบามีแต่ผ่อนหนักๆครับ เอาละครับเสียบขวาเติมซ้ายครับแมนยู จับได้แล้วหนีศอกสลับแมนยูตี นะครับล็อกได้แต่ว่าแมนยูก็วันนี้ดูจะเชื่องช้าครับ
นี่ครับกว่าจะออกมาได้ก็รับไปเยอะครับแมนยูเพื่อนไพลเดินต่อเสียบซ้ายมา
นะครับกดขวางกระชากทิ้งโอ้ยแม่จังหวะปิดกลับกระชากแบบนี้หนักครับ
นี่ครับความละเอียด
เอาละครับเพื่อนภัยเจอเกมหนักบ้างครับ
ต้องเดินลุยต่อครับแมนยูขวางไว้แล้วหามาเสียบ เพื่อนไพลไม่สนใจครับเสียบได้เสียบไปครับ
โอ้เอาเลยครับเพื่อนไพก็เร่งมาเยอะนะครับต้องบอกว่าตลอด ยกกว่าๆครับ ครับตีด้วยขวาครับเพื่อนไพ
อยู่แก้เกมด้วยการลัดล่างครับ ลัดไปลัดไปแล้วหาจังหวะเสียบหาจังหวะเด้ง ครับเริ่มผ่อนเกมลงมานิดนึงครับแมนทางด้านเพื่อนไพแมนยูเตะขวามา
พยายามจะเตะแล้วคาเตะแล้วฝังเอาไว้ครับ นะครับ ด้านแมนยูก็ปักหลักรอครับ เพื่อนไพรง้างกำปั้นเข้ามาแมนยูกระแทกซ้ายเติมขวา
เพื่อนไพรมาเตะขวาได้ครับเอาละครับ โดนไปเด้งไปเด้งมาเหมือนกันแมนยูจับในมาเสียบมาครับแมนยูเอาละครับเข้าสู่ในเด้งเข้าขวา
แยกครับแยกออกมาตั้งเกมอีกครั้ง นี่ครับโอ้ยกำปั้นครับแม่ใช้หมัดครับชนะเพื่อนไพรแมนยูบวกอีกแล้วจับตี เสียบซ้ายเสียบขวา โอ้มีจังหวะฉายเหมือนกันครับแมนยู
โดนหมัดไปสองสามหมัดครับมาเอาคืนได้วงในจังหวะพี่คุณนี้ผมครับได้มาคนละช็อตคนละอย่าง
แมนยูตีซ้ายครับ ตีขวา ขยับมากระชากอีกทีตีเลยครับ แม่ด้านแมนยูได้จังหวะหักเหลี่ยมตีครับ เอาละครับในช่วงปลายยกที่สองครับ หมดยกครับพักกันก่อนครับ โอ้ท่านผู้ชมครับสถานการณ์นั้นก็พลิกไปพลิกมาครับ โมเมนตัมนั้นเหวี่ยงไปเหวี่ยงกลับนะสำหรับทางด้านเพื่อนไพรและทางด้านแมนยูครับ เปิดเกมมาไม่มีคำว่าผ่อนเบาเลยครับท่านผู้ชมครับผ่อนหนักๆทั้งสิ้น ที่สำคัญในจ่ายแพงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนครับ โดนก็หล่นครับแต่ว่าพอไม่หล่นนั้นเจอพลิกเอาคืนครับโอ้จังหวะนี้พลิกทิ้งเลยครับทางด้านแมนยู ซึ่งทางด้านเพื่อนไพรโดนดอกเมื่อสักครู่นี้ไปเนี่ยก็ถึงมีอาการแผ่วเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับยกสุดท้ายครับ
อีกสามนาทีครับมาลุยกันเลย รอนานมาได้ความมันยังรออยู่บนเวที
ครับแมนยูพยายามจะเดินบ้างครับ ขยับมาพยายามจะเข็นขวาเจอหมัดหนึ่งสองครับ มาครับจับได้แต่จังหวะตีครับดูจะเชื่องช้าไปครับ
ครับ เพื่อนไพรก็ยังมีจังหวะล้วงล่างสลับบนครับจังหวะนี้ล็อกในมาครับเพื่อนไพรล็อกในได้จะตีนี่ติดกำแพงนี่ยังตีไม่ได้
เอาละครับแมนยูเดินมาทิ้งขวาก่อนเติมเข้ามาอุ้ยแล้วล้วงลำตัว แมนยูตีซ้ายตีขวาครับ พยายามจะตีแล้วพับเอาไว้ครับ
ตรงนี้เพื่อนไพรไม่เล่นด้วยครับวงในไม่เน้นครับเน้นไปที่บ้านอยากออกขามาหนึ่งสองกับเพื่อนไพร
นี่ครับจับล็อกได้แม่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดนักครับทางด้านทั้งแมนยูแล้วก็เพื่อนไพร
โอ้เนี่ยครับต่อยหมัดวืดครับเพื่อนไพรโดนแมนยูเสียบซ้ายเสียบขวาเข้าไปเอาละครับความตั้งใจมีสูงครับเพื่อนไพร
เอาละครับวางแข้งขวาเข้าใส่ครับเพื่อนไพร แมนยูจับจังหวะรอแล้วถีบจิกด้วยซ้ายวางด้วยแข้งขวาแล้วเสียบครับ เอาละครับนี่ครับพยายามจะตีครับ แล้วก็พยายามจะเติมแล้วนะครับแต่ว่าไม่ชัดเจนครับ
ก็ยังมีความขยันในการเสียบครับเตะขวามาครับเตะขวาเสร็จแล้วรวบในทันทีครับทางด้านแมนยูแทงขวาแล้วขวางเอาไว้
เอาละครับเพื่อนไพก็พยายามจะถอดออกมาวางแข้งต่อครับ จิ้มด้วยหมัดขวาตรง เดินหน้าล้วงซ้ายเจอเสียบเลยครับ โอ้อย่าหลุดอย่าหลวมให้แมนยูแกเห็นก็แล้วกันครับ
คอยเก็บตกครับแมนยูคอยเก็บรายละเอียดครับเพื่อนไทยยังคงเดินต่อ หมุนหมัดพลังเพื่อนไทยออกมามีเสียบครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ไปโดนแมนยูพลิกล้มลงไป
โอ้สถานการณ์ครับจังหวะคับขันในแมนยูแกมีลูกใช้เหลี่ยมครับ แทกซ้ายของแมนยู วางด้วยแข้งขวา เกี่ยวได้ล็อกได้แต่เติมไม่ทันครับ
จับได้สวยงามครับเพื่อนไทยแต่จังหวะจบสุดท้ายยังทำไม่ได้ครับ
นี่ครับกระแทกแย่มาเสียบครับ เพื่อนไทยพยายามจะคว้าเจอทางด้านแมนยูรวบเลยครับ เอาละครับ
กรรมการก็เลยงัดออกมาครับสับมือชกต่อเพื่อนไทยก็ยังเดินอ่าแล้วก็ที่ต่อยพอพูดไหวครับแม่เสียวไส้เหมือนกัน
โอ้นี่ครับจังหวะสองดีนะครับสำหรับทางด้านแมนยูแต่เรื่องลูกขยันและการเดินเนี่ย ยังคงขาดหายครับนี่ครับเตะแล้วแทงครับแล้วกระชากมา เอาละครับ ยังครับยังทำอะไรไม่ได้ครับ
วงในนี่แมนยูทำได้ค่อนข้างจะชัดเจนครับแต่พอวงนอกนี่เพื่อนไทยก็ต่อยได้แม่เรียกว่าหวาดเสียวเหมือนกันเอาละครับบีบหัวใจกรรมการครับ
ยังคงต้องบอกว่าคาบลูกคาบดอกคอมไปคอมมาครับอาวุธของทางด้านเพื่อนไพรแมนยูเสียบซ้ายครับตีขวาตีขวา เอาละครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ ทันไม่ทันแล้วครับแล้วก็ครบสามยกครับในคู่ที่สองของรายการครับพิกัดน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัม ระหว่างทางด้านแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์ครับ กับทางด้านเพื่อนไพรครับนักชกจากกัมพูชา อ่านี่แหละครับ พยายามจะเดินบทเดินเบียดแล้วนะครับสำหรับทางด้านเจ้า เพื่อนไพรครับ แต่ดูครับจังหวะพลิกเกมครับ
Behind us.
แล้วดูเตะแล้วเสียบครับ พยายามจะเดินหน้าแล้วนะครับสำหรับทางด้านเพื่อนไพรแต่อาวุธมวยยังไม่แม่นครับแต่ว่าผลการตัดสินครับจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันเลยครับ
Ladies and gentlemen, before we go to the judges' scorecards, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No Border Max มวยไทย Facebook Page
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner! Red corner, Manu Numbang Car Care. Coming up next, Thailand takes on Brazil here at Max Muay Thai.